บัตรเติมเกม ห้าพัน บาท สองร้อย ใบ ผมจะเติมโอ้มเดียวล้านหนึ่ง เนื่องจากเราต้องเติมถึง สองร้อย ครั้งขอเวลาสิบวินาทีครับทุกคน เติมเสร็จเรียบร้อยหนึ่งล้านบาทเรามาดูครับว่าเรามีกี่ร้อยล้านแคชว้า
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ฮะ เฮ้ยทำไมกูมีหมื่น cash อะเจม cash ผมไปไหนเฮ้ยมันต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนตื่นเต้นไปได้กายหงิดชแวบ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน cash เป็นล้าน สมัยที่ผมเป็นเด็กเรียนเวลาที่เล่นเกมออนไลน์แล้วมีพี่เทพๆเก่งๆเดินผ่านแล้วอยู่ดีๆเขาก็แบ่งของกากๆที่เขาไม่ใช้แต่ว่าพอมีค่าให้กับเราผมก็แบบ นี่มันเทวดาชัดๆเพราะฉะนั้นผมจะให้เกมเมอร์ยุคนี้ได้สัมผัสความรู้สึกเหมือนผมตอนเป็นเด็กเรียนผมจะแบ่ง cash ส่วนหนึ่งมาแจกให้กับคนในเกมและผมก็เตรียมไว้แล้วสิ่งนั้นก็คือกาชาไข่แดง หนึ่งหมื่น ฟองครับเพื่อนๆฟองหนึ่งมีมูลค่าเท่ากับ สองพัน cash หนึ่งหมื่น ฟองมีมูลค่าเท่ากับ ยี่สิบ ล้าน cash ตีเป็นเงินจริงก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่อาจจะแจกไม่หมดเพราะมันเยอะมากๆแต่อย่างน้อยจะแจกให้ได้มากกว่า ห้าพัน ใบและกาชาไข่แดงนี่ไม่ใช่ของกากนะครับของมีมูลค่าของ cash พร้อมแล้วก็เริ่มจากการหาเซิร์ฟที่คนน้อยที่สุดกันเลยครับโอ้ไข่ฟองละสิบแปดบาทนะครับทุกคนแต่เรามาแจกฟรีครับทำการใช้โทรโข่งเพื่อประกาศให้ทุกคนในเกมได้รู้เลยครับว่ากายหงิดแจกกาชาไข่แดง หนึ่งหมื่น ฟองทันทีที่ประกาศเมื่อไหร่คอยดูนะครับทุกคนเซิร์ฟแตกแน่นอนผมบอกเลยประกาศเลยครับปุ๊บปั๊บนี่มันไม่ใช่คอนเทนต์สุลต่านแล้วครับทุกคนคอนเทนต์เทวดาชัดๆโทรโข่งแล้วมาแล้วครับผมกายหงิดแจกกาชาไข่แดงหนึ่งหมื่นฟองคาถาเชิญเจ็บของฝูงซอมบี้ครับทุกคนอู้ซ้ำแหลกเลยซ้ำแหลกเลยอู้ซ้ำซ้ำจะแตกเลยโอ้โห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 ไอ้ ซอมบี้ซอมบี้ทุกคนไอ้คนเยอะมากเซิร์ฟแตกกูบอกเลยเซิร์ฟแตกตัวกายหงิดหายไปแล้วกายหงิดอยู่ไหนกายหงิดอยู่ไหนไหนพี่กายวะ กูหาตัวเองไม่เจอ นี่ครับอู่เซิร์ฟห้าสี่เราเต็มแล้วเต็มแล้วเข้าไม่ได้แล้วครับอ๋อจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่คนอื่นเข้าไม่ทันทุกคน เอาล่ะทุกคนเราจะแจกกันยังไงดีนะอืม ตามมา ดูดิทุกคน คุณนึกว่าวัยรุ่นโฟคิง ยกพวกไปตีครับผมกระโดดเว้ย กินเดินสวนแม่งเลย โอเคโอเคเออผมรู้แล้วผมคิดไว้แล้วว่าจะแจกยังไงผมจะเดวทีละคนเลยนะครับโดยการต่อแถวเออเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน อ่า <laughs> ต่อแถวลุยเรามาดูความสามัคคีกันนะครับว่าจะสามารถต่อแถวกันได้หรือเปล่า แถวหน้ากระดานถูกจัดเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหบอกเลยนะครับว่ารวดเร็วและเป็นระเบียบกว่าผมสมัยเป็นนักศึกษาวิชาทหารอีกโอ้ดูดิดูดิดูดิทุกคนโอ้แถวเหมือนต่อแถวรับเมโลโรงเรียนตอนเด็กๆเลยครับทุกคนโอ้ นี่เสียดายนะที่เซิร์ฟมันจำกัดการเข้าไม่งั้นนะผมบอกเลย วนเป็นงูโอเคเดี๋ยวเรา เราไปเริ่มแจกคนสุดท้ายก่อนดีกว่าบอกเลยนะครับว่าได้ทุกคนเริ่มจากไอ้เจ้าพวนพิชิตฟ้าคนละสิบใบครับทุกคนประมาณคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเอาไปให้หมดไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนบอกเลยเดี๋ยวหมดชุดนี้ผมไปเซิร์ฟอื่นต่อเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ลุ้นบ้าง ไปครับยาวๆจนกว่าจะหมดแถว คนที่ได้แล้วไม่ใช่แม่งไปต่อแถวใหม่อีกรอบหนึ่งนะรอรับใหม่ <laughs> กูอัดคลิปไว้นะจะเหลี่ยมนะมันจะมีเหลี่ยม <laughs> ยินดีกับทุกท่านครับแก๊งวัวขอบคุณมากครับเลยเลยครึ่งทางแล้วทุกคนโอ้ตัวเปล่าเลยนะมึงเอาเปิดสองจอมารับเพิ่มไหมเนี่ย <laughs> แซวนะแซวนะใกล้ละ <laughs> ลุ้นอยู่ละจ๊ะรอก่อนนะคนดีตามนั้นครับแพนด้าชอบกินไข่กาชาแดงไหมจ๊ะบวบ เอฟ ซี จากโรงเรียนอนุบาลหนองแขมว้าวน้องอนุบาลมาเล่นเกมต่อสู้ โอ้โหโหโหสองคนนี้ของแน่นจัดของแน่นจัดโอ้โห ไม่เป็นไรครับเทปทูก็รับได้เช่นกันอย่าเพิ่งหลุดนะ <laughs> มีคนกลัวหลุดเว้ยอันนี้ยังไม่มีคนเหลี่ยมมาแทรกแถวนะครับทุกคนหรือว่ามารับใหม่นะเพราะผมให้ทีมงานสองคนแอบซุ่มดูอยู่ <laughs> ว่ามีใครเกรียนไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฝูงอะไรวะเนี่ย เอาดี ชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้วฝูงไฮยีน่า เรียบร้อยอยู่ดีๆมีฝูงไฮยีน่ามาแทรกแถว <laughs> คุณรอตั้งนานแบบนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอย่าตื่นเต้นผมอัดคลิปเดี๋ยวมาดูย้อนชื่อให้โอเค ผมได้ชื่อแล้วปลาเผาโอเค ไอ้พวกเหลี่ยมมาแทรกแถวไม่ได้แดกกูหรอกกูอัดคลิปไว้กูมาดูย้อนหลังได้เว้ยเฮีย วู้ แต่มันจะเสียเวลานี่แหละเพราะกูต้องมานั่งดูทีละคน นี่นี่คนนี้ผู้หญิงมงกุฎคนนี้ กลัวแม่งบังไงต่อไปน้องยีนครับน้องยีนน้องยีนไอ้กูเดวไม่ได้ตัวแม่งบังผมไอ้กูยามเดวมึงอยู่โอเคเดี๋ยวยาวทุกคน แน่ไอ้หนุ่มเสื้อกล้ามเหมือนเนี่ยนี่ นี่ผู้หญิงคนนี้เว้ย โว้ไม่เวฟแต่เสร็จพอดีครับคนสุดท้ายคือศิลาที่อยู่ต้นแถวแล้วก็ปลายแถวในตอนนี้ครบแล้วจ้า และนี่ก็คือแถวสุดท้ายที่เราจะแจกแบบต่อคิวกันแล้วนะครับเพราะการแจกแบบต่อคิวนี่ ไม่มือมากครับทุกคนชุดสุดท้ายเราจะตัดแถวที่สิบเก้าดาวคนนี้นะครับช้างโอเค เมื่อเกมเมอร์ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวครับทุกคน เป็นภาพที่ค่อนข้างหาดูได้ยากนะแต่เกรียนแม่งก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่แจกมาเกรียนเยอะ เหลืออีกสองคนครับตามนายสิบเจ็ดดาวแล้ว ขอบคุณครับติดตามตั้งแต่อีโวโอ้โหเก่าจานไอ้หนุ่มตอนนี้พี่วัยรุ่นเบคอนจามปิดด้วยสิบเก้าดาวเรียบร้อยครับผมโอเค เหลือ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใบทุกคนแจกไปหลายชั่วโมงมากครับตั้งแต่กี่โมงไม่รู้ลืมแล้วตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งทุกคนโอเคเราจะหยุดแจกแบบต่อแถวกันแล้วครับแล้วทีนี้เราจะมาแจกกันแบบท้าทายยากๆกันบ้าง ต่อไปจะเป็นซ่อนแอบครับทุกคนเฮ้ยผมผมโผล่มาเนียนอยู่เนี่ยไม่มีใครเห็นโอเคผมแอบอยู่หลังเสาลุยกันเลยครับใครเจอเราแล้วกดแลกเปลี่ยนได้เป็นคนแรกรับไข่สองร้อยใบมาดูกันครับว่าใครจะมาเจอคนแรกอุ้ยถุงโผล่ว่ะแอบนิดนึงเนียนปะ ดูนะครับว่ากี่วิโทโรโกมาแล้วจับเวลาครับทุกคนโอ้โหแม่งเกิดตรงนี้กันหมดเลยแล้วใครจะเห็นผมก่อนใครจะเห็นผมก่อนแหลกแหลกค้างค้างเฮ้ย ไอ้แม่งไม่มีใครเห็นกูเลย <laughs> เดินขึ้นบนกันหมดไอ้เอ้ยเริ่มมีคนสังเกตแล้วเริ่มมีคนสังเกตแล้ว เฮ้ยไม่มีใครสังเกตกูเลยเหรอ อ่ะเรียบร้อยไอ้ตกปลาสังเกตจบ ทุกคนโผล่มาแล้ววิ่งกระจายหมดอ่ะ <laughs> เจอวิชาหลังเสาไปตกปลาได้ไปครับผม โอ้โหจะตีสองแล้วคนยังแน่นนะครับแต่ยังมีอีกสี่รอบรอบนี้มาแอบแถวๆสุสานครับทุกคนพวกนี้น่าจะ เอ เอฟ เค ขุดหาของกันอยู่นะครับไม่น่าเห็นเรามั้งประกาศมาแล้วมาดูครับว่ากี่วิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่โชคดีจัดเกิดแถวผมเอามันเห็นแถวผมพอดีเรียบร้อย คนนี้มาไวมากจุดเกิดโชคดีครับผม จี เอ็กซ์ อาร์ ที ได้ไข่สองร้อยฟองไป แล้วก็มากันเต็มไปหมดแต่ไม่ทันแล้วครับ ยังเหลืออีกสามรอบครับทุกคนและรอบสุดท้ายตึงสุดผมบอกเลย อือหือ อือหือหาไงให้เจอครับตรงนี้อือหือ อือหือหาไงให้เจอตรงนี้ รอบนี้น่าจะกินเวลานานทุกคนเนียนมากโทรโกงมาแล้วครับกี่วิรอบนี้น่าจะนานทุกคนแม่งเนียนจริงดูดิ เฮ้ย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  อ้าแดนเดเลียนได้ไปเย้ ไม่เคยทันเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอคนชื่อคล้ายกายหงัดระวังตัวปลอมนะครับทุกคนผมว่าหลังป้ายเกมเนี่ยเนียนสุดแล้ว มากันแล้วมากันแล้วอุ้ยดูดูดูเกิดตรงหน้าผมก็เต็มเลย เกิดตรงหน้ากูแต่ไม่มีใครขึ้นมาเลยไอ้ไม่ได้แล้วเทคเคนเดี๋ยวก่อนโอเค อ๋อมากันเต็มแล้วแต่เสียใจด้วยเทคเคนได้ไปแล้ว เฮ้ยเรามาให้เขาวิ่งไล่จับเรากันดีกว่าทุกคนเป็นรอบพิเศษ รอบพิเศษวิ่งไล่จับใครเดียวได้ไปเลยเว้ยวู้ เปิดเดียวละปึ๊บ เอาละครับผมจังหวะนี้ไก่ยินดีฝูงซอมบี้ครับไอ้มาดักหน้ากูได้ไงเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วปึ๊บจุกขวาแต่ว่าจริงหลบซ้ายเชี่ยงงงงกูบอกเลยงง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 ถ้าใครที่มาดักหน้าผมเนี่ยมีโอกาสได้แดกสูงมากเฮ้ยจอห์นวิ่งมาดักหน้าผมจอห์นวิ่งไอ้เรียบร้อยครับผมสมหมาพาเพลินเอาไปแดกโอเคทุกคนตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วครับตีสองแล้วผมจะปล่อย <laughs> ทุกคนที่พยายามมาเล่นกิจกรรมให้ไปนอนแล้วรอบสุดท้ายขอสักหนึ่งฟอง <laughs> จะเก็บไว้รอบสุดท้ายผมมาแจกเป็น หนึ่งพัน ฟองก็มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคนซึ่งคนที่หาเจอเนี่ยจะต้องโชคดีมากเฮ้ยหรือผมแอบในห้อง พี วี พี ดีวะทุกคนเออว่ะรอบสุดท้ายแอบในห้อง พี วี พี ดีกว่าและไม่บอกเขาด้วยว่าอยู่ไหน ฟ้าบง่ะและใครเข้ามาคนแรกเอาไปเลย หนึ่งพัน ใบอยู่ไหนไม่รู้แต่ใครเจอก่อนเอาไข่กาชาไป หนึ่งพัน ใบ <laughs> มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกยากมากนะเพราะทุกคนต้องนึกว่าแบบเฮ้ยผมต้องอยู่ในเมืองแต่จริงๆผมอยู่ในห้อง พี วี พี เว้ยนี่นี่ประกาศแล้วประกาศแล้วผมว่ารอบเนี้ยอาจจะเป็นนาที
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงอ่ะโหแล้วมาคนเดียวแบบเหลือๆเลยนะคนอื่นไม่อยู่เลยหมื่นห้าฟรีนอนหน่อยไอ้น้องใจจะวายใจเย็นหนุ่มก็แจกแต่พวกกันไม่กระจายหลายๆคนบ้างครับ
คนละสิบใบครับทุกคนประมาณคนละร้อยห้าสิบบาทครับ เอาไปให้หมด ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนบอกเลย เดี๋ยวหมดชุดนี้ผมไปเซิร์ฟอื่นต่อเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ลุ้นบ้าง
พันใบครับเนื่องจากว่าคนนี้ไวเกินผมจะแจกรอบสุดท้ายจริงๆละมารอบนี้ผมจะแบบในเมืองดีๆละแจกใคร หนึ่งพัน ใบรอบท้ายใครเจอก่อนรับเลยมาดูกันครับว่าใครจะมาเจอผมเป็นคนแรก หลายวีแล้วนะครับอันนี้เฮ้ยรอบนี้เนียนอยู่ว่ะ
สวัสดีครับ
ให้มาแล้วสองคนโอ้โห คนนี้เจอก่อนเฮ้ยอีกคนหนึ่งที่มาพร้อมกันน่าเสียดายจัดเลยทุกคน เงี้ย เรียบร้อย เรามาเล่นทีเผลอรอบสุดท้ายครับทุกคนห้าร้อยลูกสุดท้ายวิ่งไล่จับแนวห้าเดี๋ยวก่อนรับห้าร้อยลูก ไปเลยครับแล้วเราก็ไปรอที่แนวห้าแล้วจากนั้นเราก็วิ่งหนีทุกคนบนโลกใบนี้เปิดเดวแล้วโอเคโอเควิ่งหนีสุดวิ่งหนีสุดอุ้ยเจอคนเต็มไปหมดหนีหนีหนีโยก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 พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมเซิร์ฟแตกอันนี้รอบท้ายจริงนะไม่มีกวนตีนแล้วรอบท้ายจริง โอ้แม่งแหลกโอ้แหลกมาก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 แล้วกูเดินสวนนะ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 กูเดินสวนเนี่ยกูเดินสวนนะเดี๋ยวกูโดนดิอุ้ย จบแล้วครับผมโอเค โอเคมันจบแล้วพวกนาย นึกว่านกแตกรังเหลือ สามพัน กว่าลูกครับแจกไป เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ลูกก็มูลค่าประมาณแสนครับโอเคครับทุกคนเรามาดูกันครับว่าไข่เกลือที่เราแจกไปเนี่ยข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ในใบบวก skill เพื่อโอ้โหโอ้โหใบบวก skill รัวๆแล้วเพื่อนๆดูครับ เปิดได้ทีละฟอง ผมมี สามพัน ลูกหกโมงเช้าก็เปิดไม่เสร็จโอ้โห ไม่ได้ของแคสเลยนะหวังว่าหลายร้อยคนที่รับไข่จากราชาเกลือไปจะเปิดได้อะไรดีๆกันหน่อยนะครับ <laughs> ชื่อเกลือชิบหายโอ้ไม่เปิดละโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการซัดเติมเกมเป็นล้านหนึ่งแล้วก็แบ่งมาเปย์ผู้เล่นคนอื่นประมาณสิบกว่าล้าน cash ซึ่งไข่เนี่ยมันไม่มีขายนะครับทุกคนมันเพิ่งเอาออกจากร้านค้าวันนี้ผมเลยซื้อตุนไว้ตั้งแต่เมื่อวานพี่กายผมได้แต่บัตรลงดันนายก็เกลือสินะส่วน cash หนึ่งร้อยกว่าล้านที่เพิ่งเติมไปเนี่ยก็จะเอาไปใช้เองแล้วก็เอาไปขายครับทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้เหมือนเติมดุแต่จริงๆไม่ได้ดุนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนขอบคุณเพื่อนมากครับที่รับชมกันถึงตรงนี้ช่วงนี้คอนเทนต์แจกเยอะจัดใกล้แล้วครับทุกคนใกล้หมดตัวละแล้วเจอกันครับ